ลดความอ้วนครั้งสุดท้ายในชีวิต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 
Yo, sexy ladies want part with us. Inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us. To get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame. Girl, I call my name.
ใครอยากจะลดความอ้วนเป็นครั้งสุดท้ายยกมือขึ้นค่ะยกสูงๆเลย สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ ช่อง YouTube นะคะ Channel ของผักบุ้งพาเพรียวนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับบุ้งด้วย แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ จะได้มีอะไรมาอัปเดตให้กับทุกๆคนเนี่ยทุกๆวันเลยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ จะได้หุ่นเพรียว slender นะคะ อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ก็บุ้งพยายามจะอัพคลิปนะคะ ทุกๆวันก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อมูลนะคะ ให้กับทุกๆคนที่ตอนนี้กำลังจะลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าอยู่ในขั้นตอนในการลดน้ำหนักอยู่นั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย วันนี้หัวข้อก็คือว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะคะบุ้งเนี่ยทำได้แล้วนะคะ เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ หาวิธีนี้เนี่ยมาถึง 10 เดี๋ยวนะ ตั้งแต่อายุเดี๋ยวกี่ปีนะ ตั้งแต่10
19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เข้าปีที่ 12 ปีแล้วนะคะที่โหหาวิธีการลดน้ำหนักมานะคะ จนตอนนี้นะคะรู้แล้วว่าวิธีการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของบุ้งนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าบุ้งเนี่ยทำรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในเรียกว่าหุ่นนี้เนี่ยมาหลายปีแล้ว คือก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายก็ง่าย เหมือนจะยากก็ยากนะคะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ได้อาศัยแค่ความรู้อย่างเดียวเนาะ มันต้องอาศัยเรื่องของแน่นอนวินัยนะคะ หรือว่าจะเป็นเหมือนแบบความตั้งใจนะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณมีความตั้งใจแล้วก็บวกกับวินัย แล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ มันก็จะทำให้รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละ มันก็จะรวมกันออกมานะคะ เป็นผลลัพธ์ที่สุดยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะ การลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ขอแค่เข้าใจข้อแรกก่อนเลยว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายหรือเปล่า เรามีความเจ็บปวดกับเรื่องนี้มันมากพอหรือเปล่า จริงเนี่ยวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันคือเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
การเงินการงานความรักสุขภาพ
ไม่ได้ดูดวงนะคะ ว่าถ้าเกิดเรามีความเจ็บปวดนะคะที่มากเพียงพอเนี่ยเราก็จะสามารถทำเรื่องนั้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นได้ เนื่องจากว่ามีคนเข้ามาปรึกษาบุ้งนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ก็คนที่ติดตามเพจเนี่ยก็ 20,000 กว่านะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 24,000 คน ใน YouTube อีกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 คนนะวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกช่องทางเลย แล้วก็ใน IG ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าคนนะคะ ก็เลยทำให้มีคนนะคะ เข้ามาพูดคุยแล้วก็ไหนๆจะเป็นเพื่อนๆรอบๆตัวนะคะ หรือเวลาที่บุ้งเนี่ยไปสอนนะคะ ตามองค์กร หรือว่ามีเวลามีการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีคนมาพูดคุยกับบุ้งเนี่ยเรื่องนี้เยอะมาก บุ้งก็จับนะคะ pattern ได้ข้อหนึ่ง นั่นก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเจ็บปวดมากเพียงพอนะคะ ถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยก็คือเหมือนแบบเอ้ยจะไม่มีชีวิตแล้วนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ลดน้ำหนักต่อไปนะคะ เราจะ desmole and เท่งทึงนะคะ หรือเรานะคะถ้าไม่ทำสิ่งนี้เราจะไม่ได้งานนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ พยาบาล พนักงานขายบางแห่งเนาะที่เขาจะเน้นเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างพยาบาลเนี่ยที่บุ้งเคยได้ยินนะคะ ก็คือเขาจะได้ทำงานได้อย่างสะดวก เพราะว่างานของเขาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคน มันเกี่ยวข้องกับความฉุกเฉินนะคะ เขาก็เลยจะต้องมีการแบบเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ถ้าน้ำหนักตัวเยอะอาจจะทำงานไม่สะดวก เหมือนแอร์โฮสเตสก็เหมือนกันนะคะ ต้องทำงานอยู่บนเครื่องบินนะคะ ที่มีขนาดเล็กและแคบเหลือเกินนะคะ ถ้าเกิดว่าปุ๊บน้ำหนักตัวอ้วนมากเกินไปนะคะ ก็มันก็จะเดินแล้วก็ไปชนถูกไหมก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเอง เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานกับความรีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ลดน้ำหนักนะคะ จะไม่ได้อยู่เชยชมลูกสาวลูกชายนะคะ ที่เพิ่งยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็น
เบาหวานความดันไขมันหัวใจนะคะ
นี่แหละก็คือนะคะ เพนที่มากเพียงพอหรือว่าความเจ็บปวดที่มากเพียงพอนะคะ ถ้าหาความเจ็บปวดได้มากเพียงพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำแล้วก็นะคะจะเป็นเรื่องของความรู้บ้างนะคะ ก็โอ้โหจริงๆเนี่ยบุ้งมีทำคลิปนะคะ การไดเอทหรือว่าการลดน้ำหนักเยอะมากมายนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่องของบุ้งนั่นเองเนาะก็อย่างสมมุติว่าเรานะคะตั้งเป้าหมายและเรามีความเจ็บปวดที่มากเพียงพอแล้วนะคะ ต่อมาก็คือว่าเราเนี่ยก็จะต้องเลือกทานอาหารให้เหมาะสมนะคะ คือวิธีการเวลาเรากินเนี่ยเราจะต้องดูว่าเราสามารถที่จะอยู่ในวิถีชีวิตนี้อย่างยั่งยืนได้หรือไม่นะคะ ไม่ใช่ทำแค่แป๊บๆแล้วเลิกนะคะ การที่เราจะดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการออกกำลังกายนะคะ มันคือวิถีชีวิตเลยหลายๆคนนะคะ พอเทรนกับบุ้งเนี่ยออกไปนะคะ ลดไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเพื่อนๆรอบตัวของบุ้งเนี่ย ก็จะกลับมาพูดกับบุ้งว่าเข้าใจแล้วทำไมบุ้งถึงพูดว่ามันคือวิถีชีวิต เพราะเราจะทำมันไปตลอดทั้งชีวิต ฟังไม่ผิดนะคะ เราจะทำมันไปตลอดทั้งชีวิต ไม่ใช่พอทำได้เสร็จปุ๊บเลิกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่อันนี้ก็เลยเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้าย เพราะสุดท้ายเราจะทำไประยะยาวเลยนะคะ คือการกินถ้าคุณฝืนตัวเองฝืนธรรมชาติมากเกินไปนะคะ อันนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกินได้หรือว่าอยู่ในวิถีชีวิตนี้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ลองเลือกดู รู้สึกว่าไดเอทอะค่ะมีอยู่ประมาณ 60 กว่ารูปแบบนะคะก็ลองดูแต่จริงๆที่มีดังๆก็จะมีคีโตเนาะ low carb ฟาสติ้ง CD ฟาส metabolism นะคะ food com นะคะอันนี้ก็จะมีที่ดังๆอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น carb cycle นะคะที่บุ้งก็เคยทำเนาะหรือบางคนก็อาจจะเป็นวีแกนนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้หลายรูปแบบนั่นเองนะคะ ก็ลองเลือกให้ปรับกับวิถีชีวิตเรา แต่สิ่งที่บุ้งอ่ะเคยไปศึกษาแล้วก็หลายๆอันก็เคยลองทำมาแล้ว แกนหลักๆหรือคอหลักๆนะคะ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของแคลอรี่นะคะ แคลอรี่ in และแคลอรี่ out นะคะ พลังงานที่รับเข้ามาและจ่ายออกไปนั่นเองนะคะ อย่างต่อมาก็คือเรื่องของคุณค่าสารอาหารไม่ใช่แค่แคลอรี่อย่างเดียว ถ้าโฟกัสที่แคลอรี่เนี่ยเหมือนหลายๆคลิปที่พูดไปว่าบางครั้งเราไปดูแต่แคลอรี่แต่คุณค่าสารอาหารไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ คือแคลอรี่ที่รับเข้ามาและคุณค่าสารอาหารเนี่ยควรจะเป็นสารอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ โปรตีนไขมันเกลือแร่ผักและผลไม้นะคะ ที่พยายามหาที่ไม่ผ่านกระบวนการหรือผ่านกระบวนการน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ก็ใส่เข้ามาในร่างกาย เติมเชื้อเพลิงดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องของการพักผ่อนนะคะ ข้อนี้ดอกจัน ดอกจัน และดอกจันนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าการพักผ่อนนะคะ คือสิ่งที่จะฟื้นฟูระบบของเราให้ดีและมีประสิทธิภาพ คิดดูนะ สมมติว่าเราทำอะไรมาก็แล้วแต่กินก็ดีออกกำลังกายก็ดี แต่ถ้าพักผ่อนไม่ดีนะคะ ตอนนอนเนี่ยแหละค่ะจะเป็นการหลั่งนะคะของฮอร์โมนที่แบบทั่วร่างนะคะ เขาเลยบอกว่าให้พยายามนอนนะคะ ก่อน4ทุ่มหรือ4ทุ่มครึ่งนะคะ นอนก่อนช่วงนี้ก็จะดีมากๆเลย แต่ก็เข้าใจแหละว่าปัจจุบันนี้นะคะ การนอนเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ก็ลองพยายามนะคะ ปรับให้เป็นปกติ หรือว่าจะใช้นี่เลยนะคะ ตัวช่วยก็คือพวกม่าน เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตานะคะ การตื่นอะไรเงี้ย รับแสงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแสงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเป็นกะ บุ้งก็แนะนำให้นอนในห้องที่แสงปิดมิดชิดเพื่อเป็นการหลอกนะคะ หลอกร่างกายนั่นเอง แล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำนะคะ ก็แน่นอนว่า 70% ของร่างกายเราเนี่ยคือน้ำ ฟังไม่ผิดนะคะ 70% คือน้ำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรานะคะดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เลือดไม่ข้นนะคะ สารอาหารต่างๆนะคะ หรือว่าเลือดลมของเราเนี่ยเดินได้อย่างดี ผิวพรรณสดใสนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แค่ขยับนะคะ เท่ากับออกกำลังกายแล้ว
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
นะคะก็ถือว่าออกกำลังกายไปด้วยและการถ่ายคลิปไปออกกำลังกายไปนะคะต้องบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและที่สำคัญต้องมีวันพักด้วยเพราะว่ากระซิบเลยว่าลูกเพจบุ้งหลายคนเนี่ยออกกำลังกายจน overtrain คือออกกำลังกายเยอะเกินไปไม่ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ซ่อมแซมหรือว่าพักบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น trick นะคะในการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตค่ะบุ้งหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อมูลดีๆให้กับทุกๆคนนะคะออกไปลดน้ำหนักนะคะเพื่อตัวเองนะคะดูแลหุ่นและสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะก็เมื่อเรามีสุขภาพที่ดีอะค่ะสิ่งต่างๆที่เราตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะความสัมพันธ์นะคะต่างๆก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะคะใครสนใจเทรนลดไขมัน Online ส่วนตัวสามารถที่จะกดลิงก์นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมันก็จะมีลิงก์แปะไว้หรือว่าจะ add Line มาที่นี่ได้เลยนะคะก็มาพูดคุยกันได้รวมถึงคอร์ส Online ต่างๆนะคะในกลุ่มลับก็มีกลุ่มอยู่นะคะที่สอนเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะบ๊ายบาย